สวัสดีครับผม วันนี้ Overseer นะฮะ เดี๋ยวรอผมแตก deck สักครู่นะครับผม เล่นในคลิปเลยแล้วกัน
อะไรเนี่ยคุณอยู่ดีคุณก็เปิดมาแต่งคลิปใส่ผมเลยเอ้ยแต่ง deck ใส่ผมเลย
ใช่ใช่ผมสลีปิโนวาผมอาจจะเล่นเจเนซิสก็ได้
เฮ้ยไม่กลัวหรอกผมมี
เดี๋ยว
deck ลิเซลเต้สุดแกร่งที่ดีที่แข็งแกร่งที่สุด
เปิดมานี่ตัวเริ่มเงื่องมาแต่ไกลเลย
ใช่
ใช้ได้ใช้ได้ไม่แล้ว ในช่วงของใหม่นะผมที่ออก ก็อันนี้เป็นเหมือน ที ดี อย่างเดียวเนาะของนี่กัน
ใช่ใช่เป็นทีดีล้วน
ใช่ของผมก็ ยังไม่ได้เสริมของ เอาแผ่นแรกลองเล่นกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปอัพแผ่นแล้วก็
ๆไม่งั้น
มาค่อยเล่นละกัน
มันจะดูโกงเกินไปเพราะนี่คือทีดี แต่เขาขึ้นชื่อว่าทีดีที่แข็งแกร่งที่สุดเลย
ผมก็ อี บี หนึ่งชุดเองนะอย่างงี้ป่ะ
เอ้ยใช้ได้นี่
โอเคเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
มา
โอ้โห นี่มือเลยนี่
หนึ่งสามสี่ห้า
ไปสองใบ
โอ้โห
ใต้กล่อง
ไม่เปลี่ยนครับโคตรป๊อก
โคตรป๊อกเลยนะครับ ผมกลัวแล้ว
อันนี้กฎของไทยนี่ถ้าไม่เปลี่ยนมือต้องสับเด็กนะครับ
ไม่ต้องสับครับผม
โอเค
ไม่ต้องยุ่งกับหัวกองนะฮะ
ได้ฮะโอเค
โอ้ my god ร้องไห้เปียบ
ไม่นะเขาเริ่มก่อนเขาจะจำไลฟ์ใส่หน้าผมแล้วทุกค้น
โอ จัว เฮ้ย ผมไลโต้ กาเลโต้ จัว จบแล้ว
อ่าจบแล้วเขา turn draw
จบแล้วจบแล้ว
โอเค deck นี้จะเน้นเรื่องการจั่วนะคุณเพราะฉะนั้นมันจะทำแบบนี้ได้ ลงมาครับเทคตัวเริ่มก่อนจั่วหนึ่งจากนั้น
ได้
skill ของน้องบอกว่าจั่วหนึ่งจากนั้นทิ้งมือหนึ่งใบ
ได้ ได้
skill นี้ใช้ได้หนึ่งหนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้น
ได้
เพราะฉะนั้นไปเลยแปดพัน
อืม ผมไม่อยากมานั่งการ late game เลย ผมเลือก play safe ดีไหม
แล้วแต่นะ
เข้าเลย เข้าเลย
ได้เช็คคีย์พลังแวนการ์ด
ผมว่าแล้ว draw โอเค จัว เออ โดนแล้ว ผมไม่มีหรอกใบนั้น
อืมจำไรอะนะ
ใช่ไม่มี เตะเตะฮิตพี่เลย
ไม่กล้าครับ
ได้ เกตสาม
คีย์พลังแวน
ดูท็อป
อะไรกันนี่
จบแล้วนะ
โอเคเข้า turn draw ride เป็นรีเซลเต้ครับ จริงๆรีเซลเต้เขามีสอง skill
เลยสดเลย
skill auto เมื่อลงก่อน เมื่อลงสนามครับ เปิด top ดู
ได้
สามารถเลือกว่าจะ call หรือว่าจะนำเข้า soul ได้ ผม call แล้วกัน ไม่น่า call เลยฮิวฉัน
เฮ้ย โดนคอ
แต่ว่าเทคคอนของรีเซลเต้บอกว่าสามารถ call ได้แม้ว่าจะเป็นเกรดแม้ว่าแวนการ์ดเราจะเป็นเกรดหนึ่ง
โอเค
ก็คือสามารถ call ลงมาได้เลย
คุณต้องทำให้ได้นะฮะ
skill ครับเลือกลงมา จั่ว
จั่วทิ้ง
ทิ้งหนึ่งใบครับทิ้ง
ครับผม
จากนั้น ลงคนนี้ครับ
ครับ
skill บอกว่าเมื่อลง counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ ถ้าใน turn อ่าตัวเขาบวกห้าพันก่อน
ครับ ครับ
ใน turn นี้ผมมีการ call unit ผมได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับผม
โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็ไปเลยหมื่นแปดที่แวนการ์ด
พีที
หนานี้ เกือบแล้วคุณคีพลัง
โอ้ยคีกอะ
ทีเดียวทีเดียว เอ้ยได้เดียวได้เดียว
ได้ได้
อันนี้
พลัง
เก้าบวกสองหมื่นสองหมื่นเก้าสองคลิก
สองหมื่นเก้า ให้ให้
ผ่านแล้ว
ต้องชัวร์
คุณมีไหมเกรดสามเนี่ย มีสินะ
นี่ ผมขอบอกว่า Happy New Year เหมือนเคยนะครับผมสำหรับคลิป
ผมไม่มี
ไม่มีแล้วแล้วผมก็ลงโซบาส แล้วก็จั่วหนึ่ง
เอาแล้วผมจะโดนไล่กระทืบแล้วสินะ
บังคับคอโซบาสจั่ว จั่ว แล้วผมก็เปิดบาส โซบาสโซบาสหมดตัวเลย
เฮ้ย หมดตัว
เปิดสาม คอหนึ่งใบที่เหลือเรียงใต้กล่อง โอเคเอาเพื่อนพ้องผมมาแล้วนะฮะ
มา
แล้วก็อันนี้ได้บวกสามพัน ผมจะแห่จู่โจมแล้วก็เมื่อลงด้วยค่าคอร์สความสามารถ อยู่ในนี้บวกสามพัน ไปไปพวกเราไปไปไป ตีตีตี ตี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 ใครดีตีข้าง
เท่าไหร่เฮ้ย ตีข้างเฉย
อ่าสิบสอง
ที่แวนการ์ด
yes
ไม่การ์ด
ได้
ไม่เกียร์สาม
สิบเจ็ด
ไม่การ์ดฮิตมีอะไรไหม
ไม่มี
โอ้
อันเนี้ยฮิตมี
มีอะไรครับ
ยี่สิบตีฮิตดูท็อปกล้องแล้วก็แซกเปิดคอได้
ยี่สิบ
ถ้าได้จะคอคือแซกมัน
พี จี แล้วกัน เอาไปเลย
อุ้ย หมดร้าย ได้เช็คฟอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟอน
เฮ้ย ฟอนต์เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยยูไอฟอนก็จบแล้วไม่มีใครรู้อนาคตนะครับทุกคนจบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ่านหรือยัง ใช่ครับ ไม่มีใครรู้อนาคตครับจั่วครับ
ใช่ครับ ไม่มีใครรู้อนาคต
ไม่ไรครับ
เจียซิส
ใช่
หน้านี้นะฮะหน้านี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กเน้นจั่วแต่ไม่มีเกรดสามให้เล่นเหมือนกันนะ
ได้ได้
เอาแหละ ผมต้องเอาการ์ดออกสองใบ ทำไงดีนะ
มีพีจีตั้งเยอะตั้งสองใบ
เอามันออกไป
มีตั้งสองใบ
เอามันออกไป
คุณจะเอามากัดเวทผมจริงๆนะหรอครับ
ใช่ครับ ผมต้องทำครับ
จะไปครับ
หนึ่ง สอง มันเปลืองมือนะครับ
ได้ครับ
พอดิน อันนี้เอาออกไว้ตรงนี้ ถ้าไม่มีอะไรเล่นเลย เก็บไว้หนึ่งใบไม่พอ พอไหมไม่พอ พอ
ไม่พอบอกพอนะฮะ
มันก็ต้องพอแหละครับ ลงมา skill บอกว่าเมื่อลง soul blast สองครับ
รับ
เลือก rear guard สอง อ่า สองใบครับ สองใบนั้นจะได้บวกห้าพัน
ได้ครับ
ต้องเลือกใบอื่นนะ เลือกตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลือกสองคนนี้
น้องฮิวนี่คุ้มค่าบวกพลังอีกแล้ว
ใช่ใช่ จากนั้นมือผมมีห้าใบหรือเปล่า ไม่ ไม่มี ไม่ได้จั่ว เข้าเกิน
คุณต้องคีบมือให้ได้ห้าใบนะฮะ
ใช่ มันจะยากเลยเนี่ย skill แวนการ์ดครับ บวกหมื่นห้า จากนั้น text front แวนการ์ด บอกว่าถ้าใน turn นี้ผมมีการ call unit ตัวเขาจะบวกห้าพัน
อ๋อแหวนแรงมาก
ใช่ ขึ้นมาลูก
เอ้ยใจเย็นคุณเราคุยกันได้
มือเหรอ ไม่ต้องเก็บไปแล้ว ลง skill คนนี้บอกว่าเมื่อลง unit ของ อ่า ใบอื่นของคุณหนึ่งใบบวกห้าพัน
ได้
ผมเลือกให้น้องคนนี้
ได้
มันจะตีทีละห้าพัน ห้าพัน ห้าพันไปเรื่อย เพราะฉะนั้น ไป อันนี้จะเป็นเอาไม่กันเหรอครับ
ไม่ขาดเข้าเลย ไม่ขาดครับ
ได้เช็คครับ
มันแรงมาก
บอร์ด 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 บอร์ด
ไม่มีครับ
ได้ครับ ผมจะไล่เละล็อกคุณไปเรื่อยๆครับ
no no
ขอวิเวียนคุณหน่อย
ตายครับวิเวียนไปเกิด
ขอน้องคุณหน่อย
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
แล้วผมก็จะตายครับ เพราะไม่มีมือการแล้ว
เอ้ยกาดไม่ได้น้องน้องตาย
ผ่าน
จั่ว ไม่นะ ขอไรเอลเซลผู้เล่าร้อน
เฮ้ยร้อนเกิน
ยี่ โหรินตรงนี้นะฮะของจากพาราเดียมนะครับผมโฆษณาโฆษณาอีกแล้ว
พาราเดียมนะฮะ
<laughs> เอ่อ ผมลงอันนี้ โซบัส จั่ว บังคับคอนะฮะผมคอคนนี้ลงนี้ ผมตีแล้ว ตีเลย
ฮิตมีอะไรไหมครับ
ฮิต ฮิตมีเทคครับดูหัวกองได้
อ่า ไม่รับ เอ้ย ไม่ ไม่กล่าวครับ
ได้เช็คครับรอทิกเกอร์ พลังให้คนนี้ครับจั่วหนึ่ง second check เกตหนึ่งนะฮะ
Damage check ครับ
ไม่การ
no trigger ครับผม
ไม่การไม่การขอดูอนาคตก่อนโอเคไว้ตรงนั้น
เฮ้ย
เอ่อ สิบเก้านะฮะคุยกับคนนี้หน่อย
เอ้ยน้อง คุณไล่ตัดมือตัดเด็กอีตัดบอร์ดผมสินะ
ใช่อันนี้ตี สิบยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
ฮิตมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีแต่คนนี้จะแรงคนนี้จะบวก บวกสามบวกหกเอ่อบวกแปดแทนจะเป็นสิบเจ็ดจะยี่สิบเจ็ด
ไม่เป็นไรงั้นปล่อยแล้วกัน heal trigger ครับ พลังที่แวนการ์ด
สุดยอดไปเลยครับ ตีแวนครับ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ด ผมให้หมื่นห้าครับ
จบแล้วครับผมหมดแล้ว
หมดมือแล้วเหมือนกัน เข้า turn draw
ได้
โอ้ย ลงโอ้ยแล้วนะ ลงครับผม skill ไม่ลง จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ได้ครับ
แล้วทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งครับ พี จี ไม่ต้องใช้ครับ
ครับผม
ลงน้องครับ skill น้องบอกว่า ไม่มี soul <laughs> ลืมดู
น้องไม่มีโซอีกแล้ว
ใช่
ทำไมน้องมันขาดแคลนโซจังเลย
ผมไม่มี อืมวาลิเชลเต้หายไปนะนะ <laughs> มันขึ้นมาใบเดียวเอง
ครับผม
ไม่มีอะไรเลย
มีการเบฟเกิดขึ้นนะฮะ
ได้ครับ กด counter blast หนึ่งบวก van หมื่นห้า แล้วก็มีการ call unit text con van ทำงานเป็นสองหมื่น
ได้
van ตีออกครับผม
ไม่การครับหาเรื่องอีกแล้วนะฮะแดมสามที่เดิมเลยนะฮะ
drive check
จัดมาครับจัดมา
<laughs> คีให้ van ครับ
ขี้อีกแล้ว
พลังไปอยู่ที่ฝั่งนี้
ขี้อีกแล้ว ขี้อีกแล้ว
second check ครับ คีพลัง คีให้ van ครับ พลังอยู่ที่ฝั่งนี้
แล้วที่ผมเรียงไว้คืออย่างนี้นะฮิว ฮิวไปแล้วนะฮะเกียร์สาม คนไทย ตาย ที่เดิมเลย
อะไรครับเนี่ย
ที่เดิมเลยนะฮะไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะเดทนะฮะเดทมีการได้ไม่การนะฮะเอาอีกแล้ว
จำไว้เป็นบทเรียนนะกาดได้กาดไปเถอะครับ
อีกแล้วนะฮะ การได้การไปเลยครับ ซีซั่นสองนะครับผม อันนี้ซีซั่นสองว่าเลย อ้า แล้วผมก็ประมาณนี้นะฮะ ผมว่ากิฟนี้สวยมากเลยคุณ
ใช่คุณผมชอบมากเหมือนกัน
ชอบมากมันมันเหมือนแบบหันเข้าหากันเลยมันแบบใช้ได้ใช้ได้
ใช่ไหม แล้วคุณอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แวนหันเข้าหาแวนการ์ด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 
เกินเกินไปเกินไปอ๋อแวนการ์ด
ใจเย็นๆคุณช่วงนี้
ตรงแวนการ์ดต้องเป็น ไอ เอ็ม อาร์ ป่ะคุณ
น่าสนใจ
แพงมากเลยใบละสามพัน
ใบละเท่าไหร่นะสองสามพัน
ใช่ ประมาณนี้นะฮะ ลูกเพจก็ถ้าสนใจไอมาก็ไปหาซื้อในกลุ่มเอานะฮะ
หรือว่าถ้าอยากดู deck อะไรชนกัน คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้ามีจะจัดให้นะ
เดี๋ยว ได้ เหลือ Dimension นะฮะ ที่ยังไม่ได้ทำสักที โอเคครับผม ไปแล้วครับ